ใครวะทักกูมาเยี่ยนอนยัง <laughs> เราสวัสดีจ้า Socialcam วันนี้มาเมาอีกแล้ว กูเลิกเหล้าหรืออะไรทำไมหน้าแก้วบวมจังวะ เวลาถ่ายคลิปอะมันเป็นปะ หน้ากูกลมกลมเยี่ยเยี่ย เพื่อนสาว อันนี้ก็เพื่อนสาว <laughs> มีแต่ผู้หญิง <laughs> แล้วมาก็แต่มันผู้หญิงกินเกาเหลา
มากินเส้นค่ะ
เอ็มเอ็ม กลัวอ้วนกินเกาเหลา สามถ้วยร้อย
แม่นอยู่บ่
เอ็มเมายัง เมายังโอเมายัง
เมามาก
เมามาก
บ้านหลังไหนเนาะส่งหน่อยเด้อ
แก้วไม่แก้วไม่ได้เมาเพราะแก้วเป็นคนขับรถก็ไม่ได้กินเหล้ากินเหล้าไปแค่แก้วเดียวเอง <laughs> กูเพชร กูเมา
แก้วเดียวแก้วเดียวแต่ลิ้นหลายทีนะ
<laughs> เรือน
ไอ้ยา
เพียวเต็มแก้วกูละงืด โอ้ยอ๋อโอ้ย
ไม่เคยกินปั่นนี่เลย
อ้าวจริงเหรอไม่เคยกินขนาดนี้
สมโคกเขากินนะ
อ๋อกินเหล้าโค้ก ทำไมไม่กินปกติก็ได้แต่ว่าคือแบบพี่แก้วไม่กินเหล้าโค้กไม่กินเหล้าโซดาเพราะว่า
ปวดเยี่ยวบ่อย
ใช่ฉี่บ่อยแล้วแบบคนเยอะ
ขนาดนั้นยังฉี่บ่อยเลยอืม
คือแบบวันนี้ไม่รู้เป็นไรฉี่บ่อย
มันก็ดีอยู่รีบกินรีบเมารีบเต้น
อยากฮักไม่กินโบเซียบ จะเป็นอะไร
มันขมทางอยู่ใน
เออมันขมคออยาก โอเค เดี๋ยววันพรุ่งพรุ่งนี้ถ้าตื่นตื่นมาก็จะทำพอกให้พอกจะส่งให้วันอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวใครสั่งพอกที่หารพอกก็เอ็มเอ็มเอ็มเอาตังไปยัง เออถ้าใครหารที่หารพอกไว้นะเดี๋ยวก็จะส่งให้วันอาทิตย์นะคะโอเคคลิปนี้วันอังคารหรือพุธก็รอรับของกันละกันคลิปนี้ไปละกันไปแล้วเอ้ยเมาบ๊ายบาย
ไปเมื่อนอน